กลับมาต่อข่าวรอบวันกันต่อนะคะในประเด็นเศรษฐกิจแล้วก็รวมไปถึงเรื่องอื่นๆเนี่ยนะคะไปดูกันที่เรื่องของการพัฒนาระบบขนส่งนะคะทางกระทรวงคมนาคมตอนนี้ก็มีการเร่งรัดไปยังกรมขนส่งนะคะแล้วก็กรมทางหลวงชนบทในเรื่องของการพัฒนาระบบขนส่งระยะเร่งด่วนค่ะในวงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทพร้อมกับโครงสร้างถนนซ่อมทางบำรุงสะพานแล้วก็ร่วมมือกับภาคการศึกษาด้วยนะคะในส่วนที่จะยกระดับเรื่องของฝีมือการโยธาค่ะ พลอากาศเอกประจินจันตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่างกรมทางหลวงชนบทกับคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและมหาวิทยาลัยของรัฐแปดแห่งเพื่อเตรียมความพร้อมด้านบุคลากรด้านงานทางวิศวกรที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานรองรับระบบโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมของประเทศ โดยทางพลอากาศเอกประจินนะคะบอกว่ากรมทางหลวงชนบทเนี่ยมีหน้าที่กำกับดูแลด้านโครงสร้างทางถนนการซ่อมทางรวมไปถึงการบำรุงรักษาสะพานตามโครงการพัฒนาระบบขนส่งระยะเร่งด่วนวงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีบุคลากรด้านงานวิศวกรด้านช่างซ่อมแล้วก็งานด้านโยธาต่างๆนะคะที่ก็จะต้องมีกันอยู่ต่อเนื่องซึ่งความร่วมมือครั้งนี้ก็จะสามารถผลิตบุคลากรด้านวิศวกรรมโยธาได้ถึงปีละแปดร้อยคน มีเสียงจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะ
เราคงทราบนะครับว่า ทางหลวงชนบทนั้นก็ดูแลทั้งในเรื่องของการสร้างทางการซ่อมทางรวมถึงสะพานด้วยนะครับทั่วประเทศ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องมีบุคลากรในสายวิศวะทางสายที่เราเรียกกันนะครับเรื่องของการสร้างซ่อม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง ทางด้านวิศวกรรมทางด้านเทคนิเชียนมีความจำเป็นอย่างอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องมีความต่อเนื่องในการให้มาซึ่งบุคลากรในสายนี้ เข้าดูสู่ระบบของการทำงานเพราะนั้นในส่วนที่เป็นการขนส่งในระบบอื่น ยังมีความจำเป็นที่ต้องการบุคลากรจากของท่านเนี่ยเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตามอาจจะยังจะต้องมีการปรับปรุงหลักสูตรอาจจะต้องมีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้อีกหลายส่วนเพื่อให้รองรับกับเทคโนโลยีใหม่
ซึ่งทางอธิบดีกรมทางหลวงชนบทนะคะคุณดรุณแสงฉายก็บอกว่าบทบาทของกรมทางหลวงชนบทเนี่ยเป็นผู้ให้บริการทางหลวงสายรองหรือว่า Feeder Roads เข้าสู่ระบบคมนาคมขนส่งหลักต่างๆของประเทศซึ่งงานด้านทางหลวงสายรองก็มีจำนวนค่อนข้างมากนะคะในขณะที่จำนวนเจ้าหน้าที่เนี่ยมีจำกัดก็เลยจะต้องหาแนวทางแก้ไขเพราะว่าความไม่สมดุลระหว่างทรัพยากรบุคคลและก็ปริมาณงานอาจจะไปกระทบกับโครงการสำคัญได้ ส่วนเรื่องความร่วมมือทางวิชาการในครั้งนี้นะคะก็ทำให้ทรัพยากรบุคคลที่มีอยู่ในองค์กรเกิดการพัฒนาและก็มีประสิทธิภาพโดยรูปแบบความร่วมมือก็จะนำนักศึกษาระดับอาชีวะเข้ามาช่วยเหลือในด้านการปฏิบัติการส่วนนักศึกษาระดับมหาวิทยาลัยจะเข้ามาช่วยเรื่องการพัฒนาซอฟต์แวร์และก็งานวิจัยค่ะ ปัจจุบันนะคะโรงงานยาสูบเนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่เขตคลองเตยนะคะแต่ว่าก็จะมีโปรแกรมโครงการในเรื่องของการย้ายไปที่นิคมอุตสาหกรรมโรจนะที่อยุธยาเนี่ยนะคะจากเดิมเนี่ยจะต้องย้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตอนนี้เตรียมคืนพื้นที่ให้เร็วขึ้นนะเตรียมที่จะคืนให้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็ มีการสรุปงบสร้างโครงงานใหม่ที่อยุธยาด้วยนะคะวงเงินตอนนี้เคาะออกมาอยู่ที่ หกพัน ล้านบาทค่ะ คุณดาวน้อยสุทธินิพาพันธ์รักษาการผู้อำนวยการโรงงานยาสูบนะคะชี้แจงความคืบหน้าการย้ายโรงงานยาสูบจากพื้นที่เดิมในเขตคลองเตยไปที่พระนครศรีอยุธยาจะดำเนินการเร็วขึ้นนะจากเดิมเนี่ยต้องคืนทั้งหมดภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็จะเร็วขึ้นนะคะเป็นภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อที่จะคืนพื้นที่เดิมทำสวนสาธารณะซึ่งจะต้องปรับแผนการส่งเงินเข้าคลังในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วยขณะเดียวกันก็อยู่ในระหว่างเตรียมเรื่องการก่อสร้างบ้านพักสำหรับพนักงานที่ต้องย้ายไปทำงานที่โรงงานแห่งใหม่โดยจะเสนอแผนงานทั้งหมดให้ที่ประชุมคณะกรรมการโรงงานยาสูบพิจารณาในวันพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์มีเสียงจากรักษาการผู้อำนวยการโรงงานยาสูบค่ะ
โรงงานยาสูบเองก็เตรียมแผนสำหรับการรองรับการเกิดขึ้นของพรบนะคะไว้ พอสมควรเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการดูแลพนักงานภายในโรงงานยาสูบของเราเองนะคะหรือว่า stakeholder ก็คือเกษตรกรแล้วก็ กลุ่มของเอเย่นของเรานะคะเพราะยังไงก็แล้วแต่เราเป็นรัฐวิสาหกิจค่ะเราต้องสนองนโยบายเราก็มีแผนหนึ่งแผนสองแผนสามนะคะสำหรับการที่จะ แก้ปัญหา เมื่อพรบใหม่ต้องมีการประกาศใช้จริงๆค่ะ
สำหรับการประชุมคณะกรรมการโรงงานยาสูบพรุ่งนี้นะคะก็จะหารือเรื่องโครงการการลงทุนซื้อเครื่องจักรที่จะมาใช้ในโรงงานแห่งใหม่ก็ยังคงงบประมาณเดิมอยู่นะคะที่ หกพัน ล้านบาทแล้วจะหารือกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อนำระบบ ไอ ที คุณธรรมเนี่ยมาใช้เปิดประมูลจัดซื้อจัดจ้างให้โปร่งใสด้วยรวมไปถึงจะมีการหารือเรื่องระบบการย้ายเครื่องเก่านะคะไปที่โรงงานแห่งใหม่ค่ะ ไปดูเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะภาคคมนาคมทางอากาศหรือว่าทางเครื่องบินเนี่ยแหละค่ะล่าสุดทางไทยแอร์เอเชียนะคะมีการประมาณการว่าปีนี้นะคะจำนวนผู้โดยสารเนี่ยน่าจะทะลุสิบสี่ล้านคนนะคะจากที่ปีก่อนเนี่ยมีสิบสองล้านคนซึ่งก็น่าจะเป็นไปตามการขยายตัวการท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องของราคาน้ำมันที่ปรับลดลงค่ะ คุณทัศพลเบเลเวลนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินไทยแอร์เอเชียก็ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบมจเอเชียเอวิชั่น คาดว่าปีนี้จะมีจำนวนผู้โดยสารนะคะอยู่ที่ สิบสี่ล้านห้าแสนคน เพิ่มขึ้นจากปีก่อนค่ะที่มีผู้โดยสาร สิบสองล้านสองแสนคน หลังต้นทุนน้ำมันเนี่ยปรับลดลงนี่แหละค่ะ ซึ่งก็บอกว่าปีนี้เนี่ยนะคะทาง ไทยแอร์เอเชียก็จะรับมอบเครื่องบินอีก ห้า ลำ ใช้เงินลงทุน หกพัน ล้านบาท รับมอบไปแล้ว สอง ลำนะคะ อีกที่เหลือ สาม ลำเนี่ยก็จะเป็นช่วงครึ่งปีหลัง ก็ทำให้สิ้นปีนี้จะมีฝูงบิน สี่สิบห้า ลำ เพิ่มจากสิ้นปีที่แล้วนะคะที่มี สี่สิบ ลำ ก็จะเปิดจุดบินใหม่ด้วยนะคะในประเทศจีนอีก สามถึงสี่ เส้นทางในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ค่ะ มีเสียงจากประธานเจ้าหน้าที่บริหารบมจ.เอเชียเอวิชั่นค่ะ
ในในช่วงในช่วงตั้งแต่เดือน พฤศจิกายนกลางกลางเดือนกลางเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ยการท่องเที่ยวเริ่มกระตุ้นขึ้น แล้วก็จากตรุษจีนปีนี้เห็นได้เลยว่ามกราคมกุมภาเนี่ยดีขึ้นเยอะ ครับหวังว่านักท่องเที่ยวคงจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับปีนี้ก็ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ load factor ครับ คือการการที่มีวันหยุดยาวเนี่ยทำให้การเดินทางหรือว่าการท่องเที่ยวในประเทศเนี่ยกระตุ้นกระตุ้นขึ้นนะครับซึ่งผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจ ปีที่แล้ว จี ดี พี อาจจะโตแค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับปีนี้เนี่ยถ้าเกิดมีการวันหยุดเยอะมันจะการช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวได้เยอะเยอะมากๆเลยจริงๆนะครับวันหยุดยิ่งยิ่งเยอะยิ่งดียิ่งยาวยิ่งดีนะครับแล้วก็รัฐบาลก็มองเห็น สิ่งตรงนี้นะครับซึ่งซึ่งภาคเอกชนทุกทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นสมาคมโรงแรม
ส่วนทางนายโทนี่ เฟอร์นันเดสนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่ม แอร์เอเชีย ก็บอกว่ากลุ่มสายการบิน แอร์เอเชีย ตอนนี้ออกบัตรนะคะที่ชื่อว่า อาเซียน Plus ราคา ห้าพันสามร้อย บาท วงเงินเดินทาง สิบ เครดิต แล้วก็ อาเซียน Pass Plus นะคะราคา เก้าพันสามร้อย บาท วงเงินเดินทาง ยี่สิบ เครดิต เพื่อกระตุ้นการเดินทางในภูมิภาคอาเซียน คือผู้ที่ถือบัตรนี้นะคะจะสามารถเดินทางกับ แอร์เอเชีย ได้ทุกเที่ยวบินราคาเดียวกัน ครอบคลุม หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เส้นทางใน สิบ ประเทศด้วยการจ่ายเงินล่วงหน้านะคะเพื่อที่จะซื้อเครดิต ซึ่งก็จะทำหน้าที่เป็นหน่วยเงินเดียวหรือว่า Single Currency ลดความยุ่งยากด้านอัตราแลกเปลี่ยนที่แตกต่างกันค่ะ โดยผู้บริหารกลุ่ม Air Asia นะคะอธิบายเพิ่มเติมว่าการเดินทางเนี่ยจะคิดยอดวงเงินเป็นเครดิต โดยเที่ยวบินที่ใช้เวลาบินน้อยกว่า สอง ชั่วโมง จะคิดยอด หนึ่ง เครดิตต่อเที่ยว เที่ยวบินที่ใช้เวลาบิน สอง ชั่วโมงขึ้นไปคิดเป็น สาม เครดิตต่อเที่ยว โดยบัตร อาเซียน Pass นะคะมีอายุ สามสิบ วันนับตั้งแต่เดินทางวันแรกส่วน อาเซียน Pass Plus นะคะมีอายุมากกว่านะคะมีอายุ หกสิบ วัน นับตั้งแต่วันเดินทางวันแรก ซึ่งถ้าหากซื้อบัตรแล้วยังไม่เดินทางนะคะ บัตรจะมีอายุ หนึ่ง ปี โดยเริ่มโครงการแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันแรกค่ะ ปิดท้ายในช่วงนี้ในเรื่องของปตท.นะคะล่าสุดก็มีการปรับแผนลงทุนด้วยนะคะ เพื่อที่จะรับมือเรื่องของพลังงานที่มีราคาผันผวนอยู่ในปัจจุบันตอนนี้ คาดว่าแผนลงทุนที่มีการปรับนะคะ น่าจะได้ข้อสรุปในเดือนมีนาคมรวมไปถึงมีการประเมินราคาน้ำมันตลาดโลกในปีนี้ด้วยนะคะ บอกว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ คุณไพรินทร์ชูโชติถาวรประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บมจ.ปตท.นะคะ บอกว่าราคาน้ำมันที่ผันผวนแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจที่ยังไม่แน่นอนเนี่ยนะคะ เป็นปัจจัยกดดันสำคัญต่อราคาพลังงาน ซึ่งทางกลุ่มปตท.นะคะ อยู่ระหว่างปรับแผนการลงทุน เพื่อที่จะรองรับ คาดว่าน่าจะได้ข้อสรุปในเดือนมีนาคมนี้นะคะจากปกติเนี่ยจะทบทวนแผนงานกันในเดือนมิถุนายนของทุกปีเพื่อที่จะรับมือการเปลี่ยนแปลงของธุรกิจพลังงานโดยทางผู้บริหารปตท.เนี่ยคาดว่าผลการดำเนินงานงวดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด น่าจะฟื้นตัวจากงวดปีที่แล้วโดยมีปัจจัยหนุนหลักนะคะคือจากการที่ไม่ต้องบันทึกด้อยค่าสินทรัพย์ในระดับสูงธุรกิจ เอ็น จี วี ขาดทุนลดลงจากปีที่แล้ว หลังจากรัฐบาลปรับขึ้นราคา เอ็น จี วี นะคะแล้วก็คาดการณ์ว่าธุรกิจโรงกลั่นก็จะฟื้นตัวตามราคาน้ำมันในตลาดโลกเช่นเดียวธุรกิจขุดเจาะสำรวจของปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมหรือว่าปตท.สผ.ด้วยนะคะที่จะกลับมามีทิศทางดีขึ้นตามทิศทางของอุตสาหกรรมมีเสียงจากคุณไพรินทร์ชูโชติถาวรค่ะ
แผนเป็นยังไงเนี่ยตอนนี้กำลังเตรียม revise งบประมาณอยู่นะครับ เข้าใจว่าสิ้นเดือนมีนาก็จะทราบนะว่าแผนใหม่จะเป็นยังไง ปกติเราจะ revise งบประมาณในกลางปีนะฮะ แต่ตอนนี้ไม่รอแล้วฮะเนี่ยเริ่มกำลังทำกันอยู่ สิ้นเดือนมีนาเดี๋ยวก็จะทราบว่าแผนใหม่เป็นไง จริงๆในหลักการแล้วเนี่ย ในช่วงเวลาราคาน้ำมันลงเนี่ยทุกคนก็ได้รับผลกระทบแล้วก็ลงทุนใหม่ก็จะลำบาก แต่จริงๆแล้ว จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีที่สุดในการลงทุนนะ ผมคิดว่าลง
ส่วนทางด้านคุณวิรัตเอื้อนนฤมิตนะคะเอื้อนฤมิตขออภัยค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารการเงินบมจ.ปตท.ก็ยอมรับว่าราคาน้ำมันตลาดโลกตอนนี้คาดการยากแต่จากการประเมินของผู้เชี่ยวชาญหลายแห่งก็พบว่าราคาน้ำมันเนี่ยจะกลับไปอยู่ที่ หกสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ซึ่งบริษัทก็เตรียมแผนสำรองไว้แล้วนะคะหากน้ำมันปรับลงต่อรวมไปถึงก็ต้องจับตาความอ่อนไหวของภาวะเศรษฐกิจการเงินของประเทศในยุโรปโดยเฉพาะกรีซ แล้วก็ปัญหาสงครามการก่อการร้ายอะไรต่างๆเนี่ยนะคะที่ยังเป็นแรงกดดันให้เกิดความผันผวนต่อราคาพลังงานในตลาดโลกมีเสียงจากคุณวิรัตค่ะ
นะฮะเราอยากจะบอกว่าฝ่ายจัดการ มีความมั่นใจอยู่ในระดับปานกลางว่าผลการดำเนินงานของเราจะจะดีนะหลักๆก็เนื่องจากว่าเราเชื่อว่าตอนนี้มันเริ่มราคาน้ำมันเริ่ม stabilize แล้วเริ่มที่จะนิ่งแล้วหวังว่าจะนิ่งแล้วก็ค่อยปรับขึ้นนะฮะเราเชื่อว่าราคาน้ำมันระดับนี้ทำให้โอกาสการลงทุนดีขึ้นนะฮะ ในขณะที่จริงๆแล้วผลกระทบกระทบกับ กับของเราปีที่แล้วแต่ว่าจริงๆอาจจะทำให้โอกาสการลงทุนเยอะขึ้น นะฮะในส่วนของปตท.เองนะฮะเรา
สำหรับความเคลื่อนไหวราคาน้ำมันตลาดโลกล่าสุดนะคะสัญญาณน้ำมันดิบเวสต์เวสเท็กซัสตลาดนิวยอร์กนะคะลดลง แปดสิบสอง เซนต์อยู่ที่ ห้าสิบจุดสามสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลจากการคาดการณ์ที่ว่าจำนวนแท่นขุดเจาะน้ำมันที่ลดลงเนี่ยยังไม่สามารถชดเชยแรงกดดันจากการปรับตัวเพิ่มขึ้นของยอดสต็อกน้ำมันได้ ขณะที่สำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของรัฐบาลสหรัฐก็รายงานสต็อกน้ำมันดิบประจำสัปดาห์อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้าจุดหก ล้านบาร์เรลนะคะแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นับตั้งแต่เริ่มเก็บข้อมูลเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ค่ะ พักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะช่วงหน้ามาติดตามสถานการณ์ภัยแล้งในภาคเหนือค่ะ